เดี๋ยวสิผ้าส้มพี่น้องกับข้าวนะคะ ดู ของหวานด้วย กับข้าวเยอะแยะค่ะ แกงหน่อไม้เป็นยำ
นี่นะลูก
ขายน้ำด้วย สวัสดีนะป้า อันนี้ก็จะเป็นไส้อีก พี่น้องเยอะแยะได้ท่านผู้ชม มีกระเพาะปลาด้วยนะคะใช่กระเพาะปลาป่ะคะเนี่ย
ค่ะกระเพาะปลา
กระเพาะปลาด้วยนะคะ ข้าวมันไก่ด้วยแล้วก็มีน้ำพริกนะคะ สงสัยของแม่เพ่งมั้งเนี่ย น้ำพริกแม่เพ่งหวัดดีจ้า
ค่ะ มีไหม
เอาวันนี้ถุงหนึ่งจ้าชอบกิน
รับอะไรดีคะ
มันฉาบกล้วยฉาบค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาตะลูกคนเนาะเนาะเนาะ
แต่มีพี่น้องให้นะรอเลี้ยงลูกอยู่ไม่โยนให้เหมือนกันโยนโยนรอเลี้ยงหลาน
บอกว่าให้เอาลูกเจ้าของนี่
ของมันยังไง
ใช่ใช่
ชอบกินอร่อยนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวดีๆนะอร่อยไม่อร่อยติชมได้ไม่เป็นไร
บอกเลยของแม่เพลงนี้อร่อยค่ะกล้วยฉาบ
อย่าเพิ่งชม ครั้งแรก
โอ้ไม่ใช่ครั้งแรกหลายครั้งแล้วกินหลายครั้งแล้วเนี่ย
เหรอ
แคบหมูก็กรอบกรอบ
กรอบกรอบ
แคบหมูก็แซ่บ
เอาเงินที่ไหนห่วย
อยากกินอะไรกับเพิ่งซื้อ
เบิกฟ้า
ต้องทอดนะต้องทอดหรอกต้องทอดเอาแคบหมูนะมา
ล่ำเบิกฟ้าเบิกฝนเลย
เจอแล้วค่ะเดิน
อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย เอาที่สบายใจอวยพรให้พี่น้องพ่อและแม่มีสุข
ฮะ
อันโลกาความทุกข์อย่าสู่มีมาไกล ขอไว้ตายให้แนวใดก่อนคิดว่า แนวใดท่านปรารถนาขอให้สมมาตรมองอย่ามี ซาดอกอยู่ น้ำ
ถูเทวดาเอ้ย
อยากมีนะละบ้านเฮือนใหญ่หลังสูง ให้พ่อลุงสมหวังอย่าโดนนั้นสา
คนจะไหนมาล่ำมวนเดี๋ยวเว้ย
สวัสดีพี่น้อง
เทวดาเอ้ย
มีรถราคันโกท่านสมัยขับขี่ ไอ้ถือกลอตเตอรี่มีมั่งว่านังคอง ให้รวยอย่างที่ตองสมปรารถนาเนอะสวัสดีค่ะ ให้มีตึกงามๆส่วนสูงหลายสั่นก็ต้องขายหรอกพี่น้องของ
So may I have your attention, please?
อยากมีอย่างแน
All vendors,
วนั้น ให้ มามือเจ้าไว้ไว้
would you please drop and please move your car where it's
เจ้า เลี้ยงเป็
supposed to be parked the car that
ด เจ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูหมาอังเหล่าเต็มแท้สู่ฟา
our organizer prepare for parking.
ร์ม
So follow the
เลี้ยงสัตว์บกและน้ำทำเกษตรแนวใด
guideline and we'll be okay.
มามามา
And thank you again for your attention of your cooperation.
ปลูกให้ปอหรือมันให้ยางหรืออ่อยอยากฝากท่านผู้ชม
ชุดสวยชุด
เอ้ยทักทายพี่สาวจักหน่อยกัน
อันนี้มาจาก
มาจ้ามาจ้าผ้าถุงงามๆให้พี่น้องเด้อ <laughs> บ่ต้องขายดอกกับเขาบ่ได้ <laughs> พร้อมจ้ะพร้อม
ยูผอมลงเหรอ ใช่ไหมดูแล้วยูผอม
พร้อม พร้อมไหม
เออ เนาะ
เดี๋ยวไปรำเด้อไปรำ พี่แนน พี่แนนจะผ้าสวยๆใช่ไหมพี่แนนโอ้
แนนอะไรบุผานี่แหละบุหงาบุผานี่นะ
ออนซอนหลาย อ๋อไม่ใช่พี่แนนเหรอพี่บุงาเหรอ <laughs> โทษทีค่ะขอโทษขอไปค่ะ
บุผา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  วันนี้เป็นแนนก็ได้วันนี้เป็นอะไรก็ได้
โอ้ยมีแต่สวยๆมีแต่ผืนงามๆพี่น้อง
จ้า
อ่อนซ่อนหลายฝนเอ้ยฝนอย่ามาเด้อ
เอาสีไหนใส่อ่ะเอาสีไหนมาตัดกันไปเลย
พี่อ้อมีอะไรมั่งวันนี้เวทีอ่ะ เวทีไม่มีอะไรใช่เปล่า
เลย ไปนั่นนะ
<laughs> เอาก็ถามพิธีกรนะ <laughs> ยังไม่ set up กันเหรอ
ยังเรา set up กันแล้วแต่พี่ยังอะไรนะ โอ้ผืนนี้งาม
โอ้ยรู้สึกว่าขายของก็ได้แบบนี้นะ
แล้วอยู่ขายอะไรนางเอา
ก็มีข้าวกี
นี่ warm up นะครับไม่ใช่ตัวจริงนะครับ
มี ป่นปลาแล้วก็มีแหนม
ตัวจริงจะขนาดไหน
ป่นปลาด้วย
แค่นั้นแหละน้ำพริก
ป่นปลา
น้ำพริกปลาร้าผักต้มแค่นั้นแหละ
นี่หลวงพี่มา
นางทำเองเหรอ
ทำเองจ้าทำเอง
ถามว่านี่ลำผู้ไทยหรือว่าลำ
นางทำไม
พี่เอิร์ธเอาไป
นางทำไม
ตังหวายนะครับก็ผมเองไม่รู้จริงๆนะครับ
กินข้าวกับหนูนะเพราะว่าหนูจะไปสั่งส้มตำมากินกัน
กี่โมง
กี่โมง
อยู่ต้องไปดูฟ้อนอยู่ลำอยู่ร้องเพลงไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นคำถามที่ดีต่อไปจะได้รู้ว่าลำตัง
ร้องที่นั่นละนั่น ที่เวทีหนูน่ะ
อ้าว
หวายลำผู้ไทย
หนูไม่ได้ไปร้องที่นั่นหนูร้องที่นี่
คำตอบก็คล้ายๆเหมือนกันนะครับแต่
no อยู่ต้องมาที่นี่
หนูบอกแล้วว่าบอก
จังหวะสโลว์นะครับ
เอาตู้มาเอาตู้บริจาค
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ
อ๋ออยู่ไหนโซนของ
ร้องเพลงขายของ
พ่อค้าแม่ขายนะครับ
อยู่อยู่ไหน
นั่นแหละนั่นแหละ
ที่มาช่วยงาน
ตรงกลางอ่ะโนสโมกอ่ะ
หวังว่าวันนี้ก็ให้ราบรื่นดีซื้อได้ขายหมานเด้อพี่น้องทั้งบ้านเฮาว่าให้ได้
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเดินชมอาหารนะพี่น้องเด้อว่ากระเจ้ามีอย่างไง
เป็นยังไงก็ เต็มที่ขายบ่เบิดก็ซื้อหนึ่งแถมสองกับเบิดเองนะพ่อแม่พี่น้องกันนะ
ทักทาย FC ในจังหน่อยท่านผู้ชม
Everybody please
คุณอย่างนั้นก็จับเราทำ แม่ค้า
send all this message to your friends and family, and you have a wonderful day and you have enjoyed a variety of Thai cuisine.
แม่ค้า ก็เป็นยูทูบเบอร์
Cambodia and Laos, we have so much
อีกประมาณ15 นาทีแล้วพี่น้องก็สิสตาร์ท
Thai cuisine from variety of part of Thailand.
อันนี้ก็แม่ค้าต้นบักกูดท่านผู้
Please stay tuned
ช
สวัสดี ค่ะ
and
ม
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเชิญชิมนะ
ว่าอยากพากเลย
different countries,
คะ มี spring roll and fresh roll ค่ะ
especially
เพิ่นน่ะ
อร่อยแด้
from Thailand and culture as well.
ต้นบักกูด เพิ่นก็ขายได้พี่น้อง เด้อผู้ใดมักมาวัดปากน้ำพี่น้องเพิ่น
So
ขาย
variety of the
สวัสดีค่ะท่านผู้ ช
community is
ม
Again, thank you for your coming and support and support.
อันนี้ เพิ่นขายอหย่างนี่ ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่ค่ะ
อ๋อ
And enjoy your moment.
โอเคค่ะ
ข้าวหมกไก่ค่ะ
The high good Christmas.
Thank you very much.
น้องเขาคนเขมรเขาพูดต้องพูดเขมรกับเขา
Nine is too far.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Nine is
ขนมหวานขนมหวาน หลังจากเผ็ดส้มตำแล้วก็สิมาโซยขนมหวานค่ะผู้ชม
เอาใช่ไหม วางข้างขนมส้มตำเผ็ดๆก็มาต่อด้วยขนมหวาน
เออใกล้ๆกันเลยขนมหวานกับส้มตำ
This is very heavy. You can just bring like a water or water
อันนี้ก็เป็นร้านของเรานะคะทำมาไม่เยอะหรอกพี่น้องเอ็ดมาหน่อยๆ
and the taste is taste. Enjoy your morning, ladies and gentlemen.
ได้แคบหมูมาท่านผู้ชมที่มากินกับส้มตำ
พิธีกรฝ่ายหญิงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็
<laughs> มันมาไก่หลังมาสื่อ
มีเวลาประมาณ 20 นาทีก็ไปส่งหน้าที่ได้นะครับพิธีกรฝ่ายหญิงนะครับ นี่มาใกล้มาไกลนะครับมาจากเชียงใหม่นะครับ พิธีกรฝ่ายชายก็มาจากสปป.ลาวนะครับ ไม่ธรรมดา
ข้าวกี้บ่ทันได้ออกพี่น้อง
มาเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะนะครับ
ข้าวจี่ยังไม่ได้เอาออกนะคะ เพราะว่ามันจะเย็น
ฉะนั้นมาเพื่อที่จะมา อิ่มบุญอิ่มกายอิ่มใจอิ่มท้องนะครับก็ก่อนจะกลับบ้านหรือก่อนจะทำ กิจกรรม